ของเล่นที่เมเชียให้มีนะคะ ก็คือตัวตุ๊กตาที่เป็นเขย่ามีเสียงค่ะ เนี่ยนะคะ ตัวเนี้ยคือด้วยด้วยความที่เขาเป็นตุ๊กตาเนี่ย อันเนี้ยของยี่ห้อ Itsy Bitsy กับ Tekji นะคะ เขาจะเป็นตุ๊กตาแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมห่วงซิลิโคนนะคะ น้องก็สามารถที่จะกัดได้จับได้ขนาดมือนะคะ แล้วก็เขย่ามีเสียงเนี่ย แล้วเด็กๆก็ชอบเล่นชอบจับตุ๊กตามากนะ ตัวตุ๊กตาเองเขาก็จะมี sensory ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเออเนี่ยปุยปุยมีริบบิ้นให้จับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดยที่เขาออกแบบมาแบบหลากหลายแบบมากนะคะ เป็นขนปุยเขย่ามีเสียงแล้วการเขย่ามีเสียงเขาเสียงแบบผู้ดีมากๆนะคะ เนี่ยค่ะพี่หมา อันนี้เมย์ก็แนะนำหลากหลายนะคะ ไม่มีเยอะมาก โดย sizing ตัวก็ประมาณ สิบห้า เซนนะคะ ก็คือขนาดใหญ่เหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวเมย์เทียบกับมือเมย์ให้ดูเห็นปะคะ ว่าแบบเนี่ยประมาณฝ่ามือนึงเราเลยนะคะ ก็เนี่ยมีหลากหลายไซส์นะคะ คือเมย์แนะนำว่าเป็นสิ่งที่เออต้องมีสักหนึ่งตัวติดไว้นะคะ แล้วตัวเนี้ยเขาครบเลยเขาเป็น สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ บางอันเป็น sensory ปุยๆ ให้น้องได้จับได้เล่นนะคะเขย่ามีเสียง แล้วเสียงที่เขย่าอ่ะผู้ดีมาก บางทีแบบเขย่ามีเสียงมันแบบ จี๊ดมากเสียงมันกิ้งเกินไป แต่อันเนี้ยแบบผู้ดีนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ แล้วน้องก็คือชอบนะคะ อันนี้เป็นปุยปุยเห็นไหมคะเขาจะออกแบบในแต่ละตัว character เนี่ยให้มีอ่า character ของเขาเอง เช่นพี่แกะเนี้ยขนแกะก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ปุยปุยอะโวคาโดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้แนะนำมากเลยนะคะ ถ้าบ้านไหนมองหาตุ๊กตาที่เขย่ามีเสียงอ่ะแบรนด์เนี้ยค่ะชั้นนำเลย Mary Meyer กับ Tekji นะคะ